นอกจากตัวเราจะปล่อยตัวเราไปในโลกโซเชียลเนี่ยเราเองก็ได้เสพงาน ในโลกโซเชียลด้วยเหมือนกัน แนววาดรูปของผมนะครับถ้าจะเอายุคหรือรูปแบบงานศิลปะมากำกับนะก็อาจจะเรียกว่างานแบบนี้เป็น figurative ก็คืองานที่เป็นแบบเป็น shape เป็นรูปร่างอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันอาจจะเป็นแค่ visual ที่เราเห็นสิ่งนั้นที่สุดมันคือ เนื้อหาของเราเนื้อหาของผมเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มาจากสิ่งที่เราสะสมไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยมาจากอ่านหนังสือดูภาพยนตร์ได้เจอกับผู้คนได้สนทนาบทสนทนาอะไรพวกนี้มันรวมกันมาแล้วเวลาที่เราทำงานเนี่ยบางทีมันไม่ใช่การที่เราตั้งโจทย์กันว่าเออเราทำเรื่องอะไรดีแต่มันมาจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออช่วงนี้เราอยากทำเรื่องนี้ คือผมว่าเรื่องของเอกลักษณ์เนี่ยที่จริงแล้วคนที่จะสร้างสรรค์งานสามารถจะมีแบบ character ตัวเองได้อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าตอนที่ผมทำเนี่ยผมก็ไม่ได้เริ่มตรงที่เราคิดว่าเราจะต้องแบบว่าสร้างสไตล์แบบไหนแต่ว่าเราทำไปก่อน เราทำในแบบที่เราชอบนี่แหละแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยที่เราพบก็คือว่าเราพบหลักฐานคือสิ่งที่มันปรากฏเช่นเราวาดรูปไป50รูปเงี้ยเอามากองรวมกันเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่านี่มันคือหลักฐานที่เป็นตัวเราใช่ไหมเวลาเราทำเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปคิดเลยว่าเราจะหา character หรือสไตล์แบบไหนพอนานวันเข้าเราจะเริ่มพบเส้นทางเราละผมก็ใช้วิธีแบบนั้นในการทำงาน ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เล่น IG ก็คือแบบมันจะมีอะไรลงอ่ะเราก็วาดรูปเราก็ลงรูปวาดนี่แหละเสร็จแล้วก็มี เริ่มเห็นงานในนั้นอ่ะเห็นงานของคนอื่นเราก็เลยเออนะ มันลงงานมันก็ดีเหมือนกันเนี่ยได้ดูด้วยนะ เราก็เริ่มโพสต์งานของเราแล้วก็มีแบบคนกดเต็มไปหมดแล้วแถมก็เอารูปเราไปแชร์ต่ออะไรเงี้ยฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเออนะคนก็มีคนติดตามเหมือนกันนะ เริ่มต้นที่จะทำแฮชแท็กเนี่ยก็เริ่มต้นจากการที่เราโพสต์รูปไปแล้วปรากฏว่าเรากลับมาหามันหายากเราก็เลยต้องตั้งแฮชแท็กขึ้นมาโลเลมีอะไรบ้างโลเล drawing โลเลกราฟิกโลเลกราฟฟิตี้ โลเล sculpture รวมไปถึงถ้าเราทำงานแบบซีรีส์สักซีรีส์หนึ่งเช่นไปทำโปรเจกต์ที่ญี่ปุ่นชื่อว่ามอนสโลลิตะถ้ากดคำว่ามอนสโลลิตะเนี่ยก็จะเจอไอตัวแผ่นๆเนี่ยมันคือมอนสโลลิตะ มันก็ ง่ายขึ้น คือในยุคนี้ที่มีสื่อดิจิตอลเข้ามานะฮะมันต่างกับยุคก่อนเลยเพราะว่าผมเองก็มีชีวิตในยุคก่อนใช่ไหมพอมาถึงยุคนี้รู้สึกว่าทุกอย่าง มันตอบสนองได้ทันทีนอกจากตัวเราจะปล่อยตัวเราไปในโลกโซเชียลเนี่ยเราเองก็ได้เสพงานในโลกโซเชียลด้วยเหมือนกันได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะที่ผมเนี่ย ย้ายตัวเองมาอยู่ต่างจังหวัด แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ในเมืองเหมือนเดิมมันไม่รู้สึกว่าเราตัดขาดเลย สำหรับคนที่สร้างงานนะในทัศนะของผมเนี่ยผมคิดว่าการสร้างงานก็ส่วนหนึ่งการเผยแพร่ก็ส่วนหนึ่งผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคอนเทนต์หรือว่าสิ่งที่เราทำนี่แหละ มันน่าจะสำคัญ มากกว่าถ้าเราไปหมกมุ่นกับการที่เราจะหาวิธีการยังไงที่ทำให้งานเราแบบไปได้ไกลขึ้นหรือว่าแบบ โด่งดังเนี่ยเราอาจจะลืมที่จะใส่ใจกับคุณภาพของงานเราก็ได้ ผมเชื่อว่าของที่ดีเนี่ย ยังไงมันก็จะดี และคนก็จะบอกต่อ
การเข้าถึงกลุ่มผู้ชมที่ใช่เนี่ยนะครับเป็นโจทย์สำคัญมากของการสื่อสารเลยก็ว่าได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับเมื่อเรามีคอนเทนต์เรามีงานศิลปะของเราแล้วทำอย่างไรที่เราจะเข้าถึงกลุ่มผู้ชมที่ใช่ กลุ่มผู้ชมที่เขาต้องการงานศิลปะของเรานะครับข้อดีนะครับของการที่แพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามหาวิธีในการที่ทำให้คนจำนวนมากเข้าถึงคอนเทนต์ที่เขาต้องการได้ เช่น ผ่านการ search หรือการคลิกไปที่ตัว Hashtag ต่างๆ ใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับศิลปินต่างๆ ก็ต้องคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเวลาที่ผมนำเสนอคอนเทนต์ไปบนโลกออนไลน์ปุ๊บเนี่ย ผมควรจะติดแฮชแท็กอะไรบ้างแฮชแท็กประติมากรรมประติมากรรมสมัยใหม่นะครับ รูปปั้น รูปเหมือนเพื่อที่จะเข้าถึงคนมากขึ้น และถ้าเกิดว่าบางคนบอกไม่มีไอเดียนะครับ ตอนนี้นึกไม่ออก คุณอาจจะสามารถไปลองดูได้ว่า เอ๊ะ แล้วคนอื่นๆเขาติดอะไร หรือกลุ่มผู้ชมของเรามักจะติดแฮชแท็กอะไรบ้างนั่นเองแหละครับ อันนี้เรียกว่าเป็นนกลไกที่สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับสองอย่างทั้งเรื่องของการเข้าถึงคนที่ใช่ และเรื่องของการให้คนค้นหาได้ผ่านทางระบบของทางแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับลองพิจารณา 2 เรื่องนี้ดูเพราะ 2 เรื่องนี้น่าจะมีส่วนสำคัญมากทำให้คุณสร้างฐานผู้ชมได้มากขึ้น รู้จักคนมากขึ้น และเช่นเดียวกันทำให้คนจำนวนมากได้เข้าถึงคุณนั่นเองนะครับลองเอาไปทำต่อนะครับนี่คือสิ่งที่ฝากไว้ในคลิปนี้ครับ
นำเสนอโดย การประกวดจิตรกรรม UOB ครั้งที่ 11 ผลักดันศิลปินไทย ก้าวไกลสู่ระดับภูมิภาค